สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงนะคะ วันนี้ขอนำเสนอสินเชื่ออีกหนึ่งสินเชื่อนะคะ จากทางธนาคารออมสินนั่นเองนะคะ ใครที่อยากจะลงทุนนะคะ แล้วไม่มีเงินทุนหมุนเวียนในการประกอบธุรกิจนะคะ ลองฟังคลิปนี้ดูนะคะ เพื่อจะเป็นประโยชน์กับใครนะคะ ที่กำลังมองหาสินเชื่อเพื่อลงทุนในธุรกิจนะคะ ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันก็สามารถกู้ได้ค่ะสินเชื่อที่พูดถึงนั่นก็คือสินเชื่อประชาชนสุขใจค่ะ คุณสมบัติของผู้กู้มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ เป็นผู้ประกอบการรายย่อย เช่น ผู้ประกอบการอาชีพค้าขายบริการ และผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคเพื่อจำหน่ายค่ะ ข้อสองนะคะ จะต้องเป็นบุคคลธรรมดา สัญชาติไทยค่ะ มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป และเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่จะต้องชำระเงินกู้นะคะ ต้องไม่เกิน หกสิบ ปีค่ะ ในกรณีที่ผู้กู้มีอายุไม่ครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะคะ จะต้องให้ผู้ปกครองจัดทำหนังสือความยินยอมในการจัดทำนิติกรรมสัญญาค่ะ ข้อสามนะคะ เป็นผู้มีถิ่นที่อยู่อาศัยสามารถติดต่อได้ค่ะ ข้อสี่ มีสถานที่ประกอบอาชีพแน่นอน ข้อห้า มีความสามารถในการผ่อนชำระหนี้คืนธนาคารค่ะ ข้อหกนะคะ ต้องเปิดบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกณสาขาที่ยื่นขอกู้ค่ะ ข้อเจ็ดนะคะ ไม่เป็นลูกจ้างพนักงาน หรือผู้บริหารหรือกรรมการของธนาคารออมสินค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ในการกู้นะคะ เพื่อเป็นเงินทุน หรือเป็นเงินทุนหมุนเวียนในการประกอบธุรกิจทดแทนการใช้หนี้นอกระบบค่ะจำนวนเงินที่ให้กู้นะคะ ก็ให้กู้ตามความจำเป็นและความสามารถในการชำระคืนค่ะ ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาท จนถึง สองแสน บาทเลยนะคะ ทั้งนี้เมื่อรวมจำนวนเงินกู้เหลือตามสัญญาเดิมของสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนทุกประเภท กับจำนวนเงินในการที่ขอกู้ในครั้งนี้ ณ วันที่ทำนิติกรรมสัญญาต้องไม่เกิน สองแสน บาทต่อรายค่ะสำหรับระยะเวลาชำระคืนเงินกู้และดอกเบี้ยนะคะ ต้องไม่ต่ำกว่า สาม ปีหรือ สามสิบหก งวดนะคะ และก็ไม่เกิน สิบ ปีหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ งวดนั่นเองค่ะ วิธีการคำนวณการชำระคืนเงินกู้ ชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นงวดรายเดือนนะคะ แล้วก็คำนวณชำระแบบอัตราดอกเบี้ยคงที่ค่ะ ส่วนอัตราดอกเบี้ยและอัตราดอกเบี้ยกรณีผิดนัดชำระนะคะ ให้เป็นไปตามประกาศของทางธนาคารออมสินค่ะ เรื่องอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ สินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนค่ะส่วนหลักประกันในการกู้เงินนะคะ ให้ใช้บรรษัทสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม วงเล็บนะคะ บสย.
โครงการค้ำประกันสินเชื่อผู้ประกอบการ Micro Entrepreneurs หรือสินเชื่อขนาดเล็กนะคะ ค้ำประกัน สามารถค้ำประกันได้ไม่เกิน สองแสน บาทดังนี้ค่ะ วงเงินกู้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทจนถึง ห้าหมื่น บาทนะคะ ใช้บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม บสย.ค้ำประกันได้เต็มวงเงินค่ะสำหรับวงเงิน ห้าหมื่น กับ หนึ่ง บาทจนถึง สองแสน บาทนะคะ จะใช้บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม บสย.ร่วมกับบุคคลค้ำประกัน โดยผู้ค้ำประกันต้องมีคุณสมบัติดังนี้ค่ะ อายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ เป็นผู้มีรายได้ต่อเดือนตั้งแต่ เก้าพัน บาทขึ้นไปจำนวน หนึ่ง คน ไม่เป็นพนักงานของธนาคารออมสินนะคะ โดยธนาคารจะเป็นผู้จ่ายค่าธรรมเนียมของการภาระค้ำประกันให้แก่ผู้กู้เป็นไปตามที่บสย.กำหนด ไม่เกินร้อยละสองต่อปีตลอดอายุสัญญาเลยค่ะจบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับสินเชื่อประชาชนสุขใจค่ะ ใครที่อยากลงทุนธุรกิจของตัวเองแล้วไม่มีเงินทุนหมุนเวียนนะคะ ก็ลองศึกษาสินเชื่อตัวนี้ดูนะคะ เพื่อจะเป็นประโยชน์กับท่านหรือใครหลายๆคนเลยทีเดียวนะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อให้คนอื่นได้รับทราบข่าวสารด้วยนะคะครั้งหน้าจะมีข่าวสารอะไรมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ